สวัสดีค่ะ คุณธรรมนำความรู้ ควบคู่ภูมิปัญญา พัฒนาสิ่งแวดล้อม คือปรัชญาของโรงเรียน wanasongkroh ค่ะ
โดยเรามุ่งเน้นทางด้านการเรียนการสอนให้ได้รับความรู้คู่คุณธรรม
อีกทั้งยังสนับสนุนด้านกิจกรรม เพื่อให้บุตรหลานของทุกท่านได้เติบโตอย่างมีคุณภาพอย่างแท้จริง โรงเรียน wanasongkroh ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 บ้านคลองเขาเทียน ตำบลโคกปี่ฆ้อง อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว ห่างจากเขตพื้นที่ 32 กิโลเมตร เขตพื้นที่บริการ หมู่ 12 บ้านคลองเขาเทียน หมู่ 16 บ้านหนองเต่า
ปัจจุบันโรงเรียน wanasongkroh เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สีประจำโรงเรียนคือ สีเขียวและสีขาวค่ะ
สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน วค ว หมายถึงวินัย ค หมายถึงคุณธรรมความรู้
บุคลากรภายในโรงเรียนประกอบไปด้วยผู้บริหารสถานศึกษา นายลำพอง ภาษาเวช ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา คุณครูนลินทร์ ลัทธิจันทา ครูประจำชั้น ป.1 คุณครูจักริด สิริชยานันท์ ครูประจำชั้น ป.3 และ ป.4 คุณครูรพรดา มุ่งดี ครูประจำชั้น ป.2 คุณครูวิทยา คองอินตะ ครูประจำชั้น ป.5 และ ป.6 คุณครูนฤมล ของจันทร์ ครูประจำชั้นอนุบาล
ในปีที่ผ่านมาโรงเรียนของเราได้มีการจัดกิจกรรมมากมาย เช่น โครงการเด็กมือบอน ได้ทำให้นักเรียนรู้วิธีการเพาะพันธุ์บอนสี สามารถเป็นทักษะที่จะนำไปใช้ในการต่อยอดในชีวิตประจำวันได้ การทำข้าวเกรียบจากเห็ดฟาง เป็นอีกหนึ่งโครงการที่นำวัตถุดิบจากชุมชนมาแปรรูป เนื่องจากชุมชนของเราส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเพาะเห็ดฟาง
อีกทั้งโรงเรียนยังปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โรงเรียนวนาสงเคราะห์ยังมีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะ เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การคิดด้วยคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป
กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ การบริหารงานวิชาการถือเป็นภารกิจที่สำคัญของการบริหารโรงเรียน เป็นงานที่สำคัญที่สุด เป็นหัวใจของการจัดการศึกษา ซึ่งทั้งผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ต้องมีความรู้ ความเข้าใจ และให้ความสำคัญ ความร่วมมือในการวางแผนกำหนดแนวทางปฏิบัติงานวิชาการ ให้เป็นระบบและต่อเนื่อง ขอบข่ายและภารกิจของการบริหารงานวิชาการที่สำคัญมีดังนี้ 1. การวางแผนงานด้านวิชาการ 2. การพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา 3. การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา 4. การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ 5. การวัดผลประเมินผล และดำเนินการเทียบโอนเท่าผลการเรียน 6. การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา 7. การพัฒนาและส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ 8. การนิเทศการศึกษา 9. การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน และมาตรฐานการศึกษา และ 10. การพัฒนาการใช้สื่อทางด้านการเรียนการสอน
ด้านการบริหารงานบุคคล มีการวางแผนพัฒนาครูและบุคลากรในสถานศึกษา โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาครูขึ้น มีการจัดเก็บข้อมูล ID Plan ของบุคลากร และสรุปรายงานผลการพัฒนาครู งานการวางแผนอัตรากำลัง และการลาทุกประเภทของบุคลากรในสถานศึกษา และงานจัดทำทะเบียนประวัติต่างๆ ของบุคลากรในสถานศึกษา
กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานงบประมาณของสถานศึกษา มุ่งเน้นความเป็นอิสระ ในการบริหารการจัดการ มีความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยยึดหลักการบริหารที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์และบริหารงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน ส่งผลให้เกิดคุณภาพที่ดีขึ้นต่อผู้เรียน ขอบข่ายและภารกิจของการบริหารงานงบประมาณที่สำคัญมีดังนี้ 1. การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2. การอนุมัติการใช้จ่ายงบประมาณที่ได้รับจัดสรร 3. การรายงานการเบิกจ่ายงบประมาณ 4. การตรวจสอบติดตามและรายการการใช้งบประมาณ 5. การวางแผนพัสดุ 6. การจัดหาพัสดุ 7. การควบคุมดูแลบำรุงรักษาและจำหน่ายพัสดุ 8. การรับเงิน การเก็บรักษาเงิน และการจ่ายเงิน 9. การนำเงินส่งคลัง 10. การจัดทำบัญชีการเงิน 11. การจัดทำรายงานทางการเงินและงบการเงิน
งานบริหารทั่วไป ข้อมูลสารสนเทศ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนที่มีความสัมพันธ์ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ให้เป็นปัจจุบัน ประสานงานในเครือข่าย เพื่อบริหารและพัฒนาโรงเรียน มีการจัดทำประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางเว็บไซต์ Facebook และ LINE จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี รายงานการจัดทำโครงการกิจกรรม แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โครงสร้างพื้นฐาน สำรวจดูแลปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ให้เหมาะสมและพร้อมใช้งาน มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน มีจิตสำนึกและมีสุขนิสัยที่ดีในการใช้งานอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง นโยบายด้านความปลอดภัย มีการตรวจสอบโครงสร้างและส่วนประกอบของอาคาร ซ่อมแซมให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีการจัดทำระบบดูแลและช่วยเหลือผู้เรียน มีครูเวรประจำวันที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัย ปฐมพยาบาล และนำส่งสถานพยาบาล มีการอยู่เวรรักษาอาคารสถานที่ มีการวางแผนป้องกันภัย จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะในการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา มีจัดป้ายนิเทศให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ จัดประชุมผู้ปกครองเพื่อสอบถามแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหา มีมาตรการป้องกันโควิด-19 และแผนเผชิญเหตุ